เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินายแพทย์สงวน นิตยารัมภ์พงศ์เป็นบุคคลสำคัญในการผลักดันหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าของไทย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ร่วมกับมูลนิธิมิตรภาพบำบัดจัดงานรำลึก 17 ปีนายแพทย์สงวน นิตยารัมภ์พงศ์พร้อมสานต่อปณิธานสร้างเครือข่ายจิตอาสาและมอบรางวัลมิตรภาพบำบัดดีเด่นประจำปี 2567 5 ประเภทรางวัลได้แก่ผู้ป่วยจิตอาสามิตรภาพบำบัดดีเด่น เจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการงานมิตรภาพบำบัดดีเด่น หน่วยงานองค์กรและทีมงานสนับสนุนงานมิตรภาพบำบัดดีเด่น ระดับตติยภูมิ ทุติยภูมิ ปฐมภูมิ องค์กรพัฒนาเอกชน องค์กรชุมชน องค์กรสาธารณประโยชน์ กลุ่มบุคคล งานมิตรภาพบำบัดดีเด่น ระดับชุมชน และสื่อสนับสนุนงานมิตรภาพบำบัดดีเด่น ทั้งนี้เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติเสริมสร้างกำลังใจให้กับผู้ที่ทุ่มเท และขยายผลงานมิตรภาพบำบัดเพื่อนช่วยเพื่อน ผู้ป่วยช่วยผู้ป่วยทั่วประเทศค่ะ
คุณหมอสงวน นิตยารัมภ์พงศ์เป็นผู้ที่ คิดค้นพัฒนาวิจัยนะครับ เรื่องหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ให้กับสังคมไทย ท่านจากไปด้วยโรคมะเร็งปอด ท่านก็รู้สึกว่าความเจ็บป่วยของคนไข้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีคนที่เข้าใจนะฮะท่านจึงดำริให้มีมิตรภาพบำบัดขึ้นมา เพื่อนช่วยเพื่อน แล้วก็ได้ตั้งรางวัลขึ้นสำหรับบุคคล องค์กรที่เป็นสาธารณประโยชน์นะเป็นมูลนิธิมิตรภาพบำบัด เราก็ใช้รางวัลอันนี้เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุข รวมทั้งหน่วยงานของภาคเอกชน
หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยถือกำเนิดมาตั้งแต่ปี 2545 ทำให้ประชาชนที่อยู่ห่างไกลหรือว่าผู้ที่มีความจำกัดต่างๆนี่สามารถจะรับการบริการสุขภาพที่ดีขึ้น ที่ทำให้เราสามารถจะเข้าไปป้องกันโรคแล้วก็รักษาได้ง่ายกว่า แต่ว่าในอนาคตเนี่ยยังต้องขยายต่อไปอีกมาก ซึ่งอันนี้เนี่ยจะต้องมาช่วยกันคิดว่าเราจะไปอย่างไรถึงจะเกิดประโยชน์สูงสุด
ประเทศไทยระบบบัตรทองเป็นระบบที่ทั่วโลกยกย่องมาก เพราะว่าเราใช้เงินประมาณ 4-5% ของ GDP ดูแลสุขภาพประชาชนหลักการนะคือระบบที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ก็คือทำยังไงที่จะให้ประชาชนได้รับการดูแล ขณะเดียวกันนี่จะต้องไม่ใช้เงินมากเกินไป จะต้องให้เงินเนี่ยนะใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดอันนี้เป็นหัวใจอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาระบบนี้ไว้ให้ได้นะ
ก็ต้องเรียนว่าคุณหมอสงวนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเป็นแรงบันดาลใจเยอะแยะให้กับคนในการทำงาน ผมยังเชื่อว่าหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยที่เราเน้นให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการที่จำเป็น และไม่ล้มละลายจากการเจ็บป่วย ยังคงเป็นหลักสำคัญ เพียงแต่วิธีการอาจจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าถ้าเรายังคงหลักนี้ ผมยังคิดว่าอันนี้คือหลักที่คุณหมอสงวนได้พยายามให้แนวคิดไว้แล้วก็สร้างไว้ จริง ๆ ถ้าเราพูดถึงคำว่ามิตรภาพบำบัดเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าเรามองในเรื่องของ HIV หรือโรคเอดส์เนี่ยช่วงนี้เราจะได้เห็นในเรื่องของบทบาทของ LGBTQ เยอะนะครับผมลองไปดูหลายพื้นที่จะเห็นว่ามีการรวมตัวกันเป็นชมรมเป็นชื่ออะไรต่างๆเป็นแลบบ้างเป็นอะไรบ้างที่ช่วยคัดกรองกลุ่มคนที่บางครั้งอาจจะอายที่จะไปเข้าระบบปกติจะเห็นว่าทั่วประเทศตอนนี้เรามีหน่วยบริการในลักษณะนี้เต็มไปหมดหน่วยแบบนี้เนี่ยเราก็คือหน่วยที่เรียกว่ามิตรภาพบำบัดนั่นเองก็คงเป็นทิศทางของทั้งสำนักงานด้วยของคณะกรรมการหลักประกันด้วยที่เชื่อว่าการใช้คนป่วยช่วยคนป่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยน่าจะเป็นยุทธวิธีสำคัญในการสร้างหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าของเราในอนาคตนะครับ
แล้วพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ